มันนะ ทุกใจจริง
สัมมานะ
ขา
อีหยังต่อ ไล่มน
กา
ยักษ์
ไว้ โอ้ย ตรงนี้
พี่ยายแล้วอะไรอีกต่อ
ขาโอ้ยตรงนี้
จะได้ลงมน
มัน ขา
เออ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  เออ จมูกของ จมูกอะไร จมูกของข้า จมูกของข้า
นี่นะ ไปดูมวยถูกกองขาหลัก
อ๋อไม่เอาหรอกค่ะไม่เอาจมูกของข้าหรอก จมูกของใครล่ะลูก เป็นจุก พอเต็มแล้ว โอ้โอ้โอ้เอ้ย เออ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  เอา หมดแล้ว
เงินเงินเอ้ย เงิน
โอ้ยแขนลูกเป็นไงอ่ะให้ยายก่อน
เงินเอ้ ย
อ่ะหนูรายงานตัวหน่อย
หนึ่งชื่อ
หนูชื่อ เด็กหญิง
เด็กหญิง
เด็กหญิงอะไร
พลอย
พลอยอะไรปูอะไร
ปีบูดีชาย
<laughs> ลูกแม่
บาบ้าน่ะ
ลูกแม่อะไร ลูกแม่
แม่
แอนอระ ดี ลูกพ่อ
พ่อแม่
ลูกพ่อบอย
พ่อเลย
สิริชัย
จีจีแดง
ใจ
ใจ
เกินอะไร ใจเกินอะไร
พ่อแน่
ใจเกิน
พ่อแน่
ใจเกิน
ใจเกินใจเกิน
ใจเกินอะไรลูก
ใจเกินร้อ
ใจเกินร้อย
ย
พรุ่งนี้วันแม่แล้วค่ะ หนูจะได้หอมแม่ไหมเนี่ย แม่มาแม่ไม่ได้มาแม่อยู่ไหนไม่รู้แม่ทำงานอยู่แล้วว่าจะโทรหากันโอ้ยอย่าโยนค่ะจะได้โทรหากันเองนะคะ
ได้
อุ้ยอ่ะปากปาก เอามาได้ไงเอาอะเอาให้หน่อยให้หน่อย เอาถึงไหมอุ้ยไม่ทัน อู้ไปก่อนเลย เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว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 ให้ป้าส่งมาให้ใหม่ ส่งมาให้หน่อยค่ะ ส่งปากกว้างๆมาให้หนูหน่อย เฮ้ยดูก่อนดูก่อนดูก่อนยายดูให้ เ
ไม่เหรอ
ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาให้โอ้มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวให้มาก่อนเดี๋ยวมาก่อนยายจะบอก เออแม่เราไม่อยู่ตอนนี้เราก็ไหว้กันเราไหว้ทีหลังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายจะเป็นคนดู ยายจะเป็นคนดูให้ มาอย่างเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่นำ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 
เออนำนำนำนะนำนำนำนะหน้ามันเหลือ เอาคนเก่งๆนะ
เก่ง
อย่าเก่งใส่กันนะมันไม่ดีรู้ไหม มา ตัวอะไรตัวอะไรมายังมายังไหนได้ยายดูให้ก่อน โอ้ยยังไม่อ้าปากเลยอ้าปากยังไม่มาเลยเดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวได้ยายเป็นคนดูให้ เดี๋ยวยายเป็นคนตัดสินให้คนกลาง กดกด กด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  มายัง พรุ่งนี้วันพ่อพรุ่งนี้วันแม่วันไหนๆก็วันแม่วันพ่อไม่วันไหนๆเราก็รักเหมือนเดิมรักพ่อรักแม่รักพี่รัก โอ้ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวมายังเดี๋ยวยายดูก่อน